ในโอกาสอันเป็นมหามงคลนี้ ขออาราธนาคณะสงฆ์ และขอเชิญท่านผู้มีเกียรติ คณะครูอาจารย์นักเรียน พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทุกท่าน ได้พร้อมใจกันรวมบุญกุศล อันเกิดขึ้นจากการร่วมทำกิจกรรมส่งเสริมศีลธรรมเยาวชน ตลอดจนพุทธศาสนิกชนร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรม สั่งสมบุญสร้างความดี ตามพุทธวิธีเป็นสมานฉันท์ในวันนี้ เพื่อน้อมถวายเป็นพระพรชัยมงคล และถวายพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า และคุณพระสงฆ์เจ้า อันไม่มีประมาณ โปรดอภิบาลประสาทพรให้พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยจตุรพิธพรพิพัฒน์สวัสดิมงคล ทรงพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากอุปัตถวันตรายทั้งปวง สถิตเป็นมิ่งขวัญขวัญแห่งปวงประชา สถาพร ตราบกาลนาน